สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ ชวนดูกราฟหุ้นไทยนะฮะวันที่ สิบแปด เดือนสาม สองพันยี่สิบสี่ ครับวันจันทร์นะเริ่มต้นอีกแล้วฮะ วันนี้เป็นวันที่ หุ้นที่ วันก่อนวันศุกร์ฮะวิ่งดีวันนี้ก็โดน Take Profit กันหนุกหนานฮะผมจึงตั้งชื่อว่าเซียน Take Profit หุ้นปั่นนะครับ เซ็ตก็อย่างนี้ฮะ ยังคงพักตัวนะติดแดงนิดเล็กน้อยครับ ศูนย์จุดหนึ่ง จุดนะแต่ว่า ด้วยความที่มันยืนอยู่เหนือเส้นค่าเจ็ดสิบวันนะระบบผมเลยให้เป็นไฟเขียวนะฮะ ก็หนึ่งนะครับไม่ได้เชียร์นะครับก็แค่ชวนทำการบ้านนะหุ้นเท่านั้นนะเพราะว่า กลยุทธ์ที่ผมใช้นั้นไม่แม่นยำฮะ breakout เนี่ยไม่แม่นยำครับ แต่ว่าด้วยความที่แค่ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ย หรือต่ำกว่านั้น สัก สามสิบถึงห้าสิบ เนี่ยก็ยังพอไหวนะครับถ้า เรา exit ดีครับ position size ดีครับแล้วก็มีการ trading management ดีโดยเฉพาะ ให้ risk reward ที่เป็นธุรกิจนะครับถ้าอยากรู้ก็เล่มนี้มีนะฮะ Holy Grail ในการเทรดนะฮะคือ positive expectancy นะฮะ ต้องรอด รักษาเงินต้นคือเป้าหมายเรื่องการเทรดนะฮะ วันนี้หุ้นที่ติด ห้าสิบสอง week high ก็มีนะฮะมีอยู่ สิบ ตัวนะครับและหุ้นที่ volume สูงนะฮะทะลัก ห้าสิบสอง week high ก็มีอยู่ แปด ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่ ห้าสิบสอง week high ก่อนละกันเนาะที่ราคาทะลุหรือเขี่ยนะฮะสอง week high นะฮะ อ๋อนี่ปะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะขอขอเปิดนี้ก่อนนะฮะ ห้าสิบสอง week high เนี่ยนะฮะ Equity เป็นใหม่นะ อ๋อ search Run screen นะฮะนี่ฮะ ก็จะมี บี เอส บี เอ็ม นะครับ ราคา ทะลุ new high ครับแล้วก็โดน take profit ลงมานะ take profit ลงมาก็รอดูต่อไปครับจะยังไงนะ ซี เอ็น ที ถือว่าเป็นหุ้นที่โอ้โหจอมพลังครับ ไปต่อนะฮะหนึ่ง สอง สามแท่งครับโอ้ถ้าใครมีนะ ความจริงมันก็คล้ายกับตัวที่ผมเห็นนะคือเนี่ยมันจะมี ดันขึ้นครับดันขึ้นแล้วก็พุ่งไปครับ หนึ่งจุดสองแปด เนาะ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับ เกือบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หารครับหาร อ้าวหารดันขึ้นไปทำ new high ครับตัวนี้ติด ห้าสอง week high มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ดันขึ้นไปนะครับ ลีครับ ลีฟิตมิลฮะก็เขี่ยห้าสอง week high ได้นะฮะตัวนี้ ดูกราฟ week ดิ นี่ครับนะฮะ ยังไงวะ น่าจะไปชนระดับ นี่ครับ สองจุดสี่หก นี่เป็นเป็นแนวต้านระดับอ้างอิงหลายครั้งไปชนนะ ถ้าจะรู้ได้ก็น่าสนใจนะครับ แค่แค่ไปชนนะ แค่ไปเคลียร์ครับสอง week high ยังไม่ทะลุนะตัวนี้นะเอ่อ เอ็น ดี อาร์ ครับ เอ็น ดี อาร์ นะฮะเปิด gap ครับ แล้วก็โดนรูดลงมาครับ take profit กันตรงนานแล้วก็ volume ติดให้สอง week high แน่นอนครับ volume สูงสุดในรอบปีเลยนะฮะ เนอร์ครับมาอีกตัวครับ เป็นหุ้น ยางพารา แต่ยืนดีกว่าครับนะฮะ บี เอ็น ดี อาร์ ครับหุ้นยางพารานะ แต่ว่าเนอร์เนี่ย ก็เทขายเล็กน้อยครับ พอเป็นพิธีครับเนี่ย แข็งแรงต้องเป็นอย่างนี้ฮะนี่ผู้นำต้องเป็นอย่างนี้ฮะ ของแท้ครับ ของแท้ เอส ไอ เอส ครับ ได้ครับห้าสอง week high ต่อฮะ ไปต่อครับนะฮะ ท็อป ทะลุได้ครับ แต่ว่ายืนไม่อยู่ครับ ลงมาปิดที่ระดับนี้ก็โอเค ยังยังยัง ยังพอมีทรงฮะ ที อาร์ ที ครับ ก็ ดันไปทะลุทำทะลุ จุดสูงสุดใหม่แต่ว่า โดนเทลงมาปิด ระดับเดิมครับ ก็โอเค เราดูต่อไปครับ จะยังไงนะ <laughs> จะจบหรือเปล่านะ ไม่รู้นะฮะ ต่อมาครับ หุ้นที่ volume มาสอง week high นะ บิสครับ บิส บี ไอ เอส ก็โดน โดนมือดีครับ ดันขึ้นไปแล้วโดนเจ้าตบครับพรวดฮะ <laughs> จบเลยหรือเปล่า หรือจะเป็นการแลกหุ้นกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจเราดูข่าวแล้วกันนะ อาจจะเป็นไงก็ได้นะ เดมโก้ครับ เดมโก้ เดมโก้ก็เป็นหุ้นที่ติด ceiling นะครับ หุ้นที่ติด top gainer นะ volume มาเช่นกันนะ ดันขึ้นมาอย่างร้อนแรงนะฮะ เอ็ม ดี เอ็กซ์ เอ็ม ดี เอ็กซ์ ฮะ เนี่ย ก็ ปิดเต็มเลยฮะ ceiling เลยฮะ ลิงนะฮะ เอ็น ดี อาร์ ว่าอะไรเนาะ ปาโต้ครับ ปาโต้ อ้าว อันนี้ภาพคล่องต่ำก็ข้ามไปแล้วกันเนาะ Rock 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 ก็เช่นกันสภาพคล่องต่ำครับ อาร์ โอ ซี เค นะ ครับ เอ่อ แซม แซมว่าไปแล้วยังแซม นี่ครับ ลิงใช่ไหม น่าจะลิงแหละครั้งวันศุกร์แล้วก็ เปิด gap ดันต่อแล้วก็ take profit ครับ volume สูงนะฮะ สุดท้าย L T L H นะฮะ T L H P F นะครับ Thailand Hospitality Property Fund ครับ เอ๊ะ ลงในระดับที่ volume สูง ห้าสอง week high นะฮะ ก็ มีอะไรแน่นอนฮะมีอะไรแน่นอนฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เดี๋ยวมาดูอ่ะดูไหมว่าหุ้นที่ติดห้าสอง week high ในในในที่ผ่านมาเป็นไงเนาะ volume สูงในอดีตนะ volume สูงติดสูงสุดในรอบปี volume ทะลักนะฮะ ตัวไหนบ้างที่ไม่ใช่หุ้น ไม่ใช่หุ้น เอ่อเหล็กนะก็ไม่มีเนาะมีไทเกอร์ไหมไทเกอร์เป็นไง โอ้ไทเกอร์สภาพคล่องต่ำเนาะ ที เอ็ม ที ก็ใช่นะ ที เอ็ม ที ดูหุ้นเหล็กแล้วกันครับนะฮะ ก็พักตัวเนาะ เอ่อ ที เอส ที เอช Tata Steel ก็พักตัวเช่นกันนะโดนเทขายแต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เอ่อ อาร์ ดับเบิลยู ไอ เพิ่ม อาร์ ดับเบิลยู ไอ โดน อ๋อโดนนั่นกันเพิ่มนะฮะ ไม่มีดีสักตัวเลยฮะ <laughs> มีแต่ ซี เอ็น ที นะฮะที่เออที่ยืนได้นะ เอ เอ็ม ซี ล่ะ เอ เอ็ม ซี อืมก็โดนเทเช่นกันฮะโดนเทเช่นกันนะนะ หุ้นที่ติดห้าสองวิไฮในอดีตเป็นไงบ้างดูนะ T-Poly ก็พักตัวโดนเทเนาะ เทมาเล็กน้อยฮะ ซี เค ครับ อ่า ซี เค ก็พักตัวเช่นกัน อ่า Rocktech ไง Rocktech อาร์ โอ ซี เค นะ Rocktech Rocktech Global ก็พักตัวดีนะฮะพักตัวดี เนอ เอส ไอ เอส บี น่าก็เคลียร์แล้วก็ทะลุได้แล้วก็ไม่ไม่ไม่ยอมให้ไปนะฮะ เอ่อ อะไร แอล วี เอ็ม นะฮะ แอล วี เอ็ม ดี อาร์ หลุยส์วิตตองฮะก็ ก็ยังคงไม่อยากลงต่อนะฮะ ดู ดี อาร์ ไหม ดี อาร์ เนี่ย อ่า จี แอล ดี ครับ จี แอล ดี อ่าก็พักตัวดีฮะยังไม่ไม่เป็นไรเลยฮะ อ่า Brook Brook B R O O K โดนเทลงมาแล้วฮะ Brook อ่า Gift ก็พักตัวนะฮะ ที่โซนล่างเนาะ เอช เค ครับ เอช เค หนึ่งสาม นะ เนี่ย ก็ยังสวยฮะ เอช เค ศูนย์หนึ่ง ล่ะ อ่ะ ก็ยังสวยครับเนี่ย ดี อาร์ ยังคงสวยนะฮะ ยังแข็งแรงครับ เอช เค ซี อี ศูนย์หนึ่ง ก็ยังสวยนะครับ อ่า ดี อาร์ นะครับ ดี อาร์ แข็งแรง แข็งแรงมากแล้วก็ทรงดีนะฮะ ดี อาร์ เนี่ยฮะ อ่า อะไรอีก อ่ะ ต้อง ดี อาร์ ต้องมีตัวหนึ่งครับ Japan ฮะ Japan Japan สิบสาม ครับ โอ้ ดีดกลับไปใหม่เฉยฮะ โอ้โห เหนือความคาดหมายครับ เปิดกลับผมขายทิ้งเนี่ย แล้วก็เอา กลับไปที่เดิมเฉยนะฮะ โอ้โห นะฮะ สุดๆจริงๆนะฮะ เอฟ ยู อี ครับนะ เอฟ ยู อี ก็ โดน เท โดนเทนะ แต่ว่ายังอยู่ในกรอบอยู่นะฮะ เอ่อ อะไร มาลี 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 ก็พักตัวได้ดีนะฮะ หุ้นรอบสองวิคไฮเนี่ยผมว่านะ มันก็จะมีครึ่งๆครับ ที่มัน ที่ที่มันยืนได้นะ เอส ซี พี แต่ถึงนะผมว่าครึ่งๆนี่ก็โอเคนะ ความ ความแม่นยำก็ดีนะ ถ้าแม่นยำ ถ้ามันแบบยืนได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร่วง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าโอเคละ ถ้าเราบริหารการเทรดให้ดีนะ คุ้มฮะ คุ้มจริงๆนะ เพราะว่า มันจะไปเรื่อยครับ ถ้าภาพสองวิคไฮนะ ก็ไปเรื่อยของมันอะ ถ้าตามแนวโน้มไปนะ ตัวไหนที่มันแย่ก็ขายทิ้งไปนะฮะ ก็แค่นั้นฮะ ดับเบิลยู พี เอส ล่ะ ก็ยืนได้นะฮะ มาลีเนอร์คิวฮอปร็อกเทคสแตนลีย์อ่ะ สแตนลีย์ สแตนลีย์เป็นไง โอ้โห จบนะฮะ ก็ไปครับ ขายทิ้งไปนะฮะ เอ่อ ทีโพลี ทีโพลีเอายัง ทีโพลีนะฮะ ก็ ไม่เท่าไหร่ เดินพักตัวร่วงลงมา นักกว่าเล็กน้อยฮะ เอ่อ เดี๋ยวมาดูหุ้นที่มันเป็นนี่แล้วกันเนาะ เอ่อ หุ้น top gainer เหรอดิ หุ้น top gainer top gainer สิ top gainer ก็มี เอ็ม ดี เอ็กซ์ ว่าไปเลยเนาะ ดี ที ซี ไอ ครับ ดี ที ซี ไอ โอ้ภาพกล้องต่ำเนาะ ซี เอ็น ที ว่าไปแล้ว ยี่สิบสี่ ซี เอส ครับ ยี่สิบสี่ Con and Supply เอาดีดจากนี่ ตอนนี้ volume ดีนะ volume เข้าสวยมากเลยโซน มันชุกชุมนะฮะ แต่ว่า ฐานราคามันแปลกๆนะ ผมไม่ไม่ค่อยแน่ใจนะฮะ เอ่อ plus plus นะฮะ Royal Plus อืมเปิดแก็บนะฮะ เปิดแก็บสวยเลยฮะ ผมก็มีตัวนี้ฮะ เอ่อ ที เค ที โอ้ดีจากก้นนะฮะ อาร์ เอ็ม แอล อ่า ดีจากก้นเช่นกันเนาะหุ้นเศษสตางค์เนาะ อืมก็สวยนะ volume ดีฮะ ไม่ครับ เพิ่งเขี่ยได้ด้วยนะฮะ สามารถ โอ้สามารถก็ดันขึ้นมาครับโอ้โห ยังไงวะน่ะ กรอบนี้แล้วกันเนาะ ถ้าจะไปก็ไปแล้วครับผมว่านะ แต่ถ้าจะโดน sell off ก็เช่นกันนะมีโอกาสนะครับก็ต้องวัดกันนะ <laughs> ว่าเขาจะไปจริงหรือเปล่าฮะ หรือเขาจะ ทิ้งไส้ไงนะมันทรงคล้ายๆกับเป็นเป็นแตรมันนะใช่ไหม เฉียงลงเฉียงขึ้นนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่าทรับ T R U B B อ่านี่ทรับ นี่ครับ หุ้นยางพาราครับนะฮะ มันก็จะมีตัวที่เป็นเหมือนกับ ตัวตัวแข็งแรงที่สุดนะตัวแข็งแกร่งที่สุด leader เนี่ยทรับมา T R U B ไปนะฮะ พอร์ต พอร์ตก็ไปต่อครับนะฮะอันนี้เป็นหุ้นเดินเรือครับนะฮะ แฟนซี ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าหุ้นที่มันเคยปั่นเป็นกลุ่มนะมันจะมี leader หลุดหลุดมาครับ แข็งแกร่งแข็งแกร่งนำฮะนำนำกลุ่มเลยครับชัดเจนนะฮะทิ้งทิ้งไม่เห็นฝุ่นฮะ เมื่อกี้ก็อะไรครับทรัพเนี่ย นำกลุ่มยางพารากับ กับน่าจะ เอ็น ดี อาร์ ใช่ไหม เอ็น ดี อาร์ เอากับเนอร์สิเนอร์กับทรัพเนี่ยนำคู่นะฮะ แล้วก็ ก่อสร้างก็ ซี เอ็น ที นะ ซี เอ็น ที นะฮะ เอ้หุ้นเดินเรือนี่ พอร์ตเหรอ พอร์ตนำป่ะนะฮะ เออเอ้เหล็กก็ ที จี Pro ฮะ ที จี Pro มานะฮะโอ้โห ตันจากก้นฮะเพิ่งรู้สึกตัวใช่ไหมเนี่ยฮะ ไอ เอช แอล ครับเป็นไงโอ้เปิดกลับไปโดนเทสุธาครับสุธาก็เดินเรือนะเนี่ย ใช่ไหม ไม่แน่ใจนะฮะว่าใช่ปะนะฮะ เอ่อ ไอ เอ็น จี อาร์ เอส ติดจากก้นเนาะ อู้โซล่าโซล่าตัวนี้ทำอะไรวะเนี่ย โอ้ดีจากก้นเช่นกันนะฮะ ไม่ชัดเจนเนาะ เค ดี เอช นะฮะ โอ้ อามานะ ลิสซิ่งครับ ลิสซิ่งมา โอ้ลิสซิ่งมาเว้ย อามานะนะฮะ อามานะไปต่อนะฮะ มีเจ้ามือคนเดิมหรือเปล่าครับเนี่ยนะฮะ โอ้โห ทะลุได้เว้ย อ่าผมไม่ทันเว้ยเฮ้ยนะฮะ ผมไม่ได้ทำ alert เลยตัวเนี้ย พลาดเว้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ดูกราฟ week หน่อยดิ โอ้โห ฟื้นจากก้นเลยเว้ยนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะ ฟื้นจากก้นนี้ก็แต่ดู volume นะฮะ นี่แท่งนี้ฮะ เฮ้ย นี่แท่งนี้ฮะ แล้วก็นี่ครับ เฮ้ย ไม่เร็วนะเนี่ย สะสมหนึ่ง สอง สามฮะ ว่าเจ้ามือคนเดิมแน่เลยวะนะฮะ เขาเอาไว้แล้ววะเนี่ยนะ เอ่อ ต่อมาเป็น most active value แล้วกันนะหุ้นใหญ่นะครับ ตัวไหนบ้าง เอส ซี บี ครับอ๋อพยายามจะขึ้นนะครับ พยายามจะขึ้นก็ผมว่า ดีนะ กรอบนะกรอบเนี้ยข้ามได้แล้วครับ อยู่ในกรอบใหม่เนาะ พี ที ที อี พี ครับ เป็นไงเอ่ย ก็ยังอยู่ในการสะสมนะ บี บี แอล ครับ โอ้เอ่อ เอส ที เอ อ่า เป็นไงหุ้นยางพาราตัวเนี้ย ก็โอเคนะยืนได้ ไม่เป็นไร เค ที บี ครับ อืม ซี พี เอ็น อืม Advance ฮะ Advance เป็นไง โอ้ Delta โอ้ บี เอช นะฮะ หุ้นโรงพยาบาลครับ ก็ยังไม่ชัดเจนเนาะ บี ที เอส ครับ นี่ ก็อยู่ในกรอบใหม่ครับนะฮะ ซี อาร์ ซี อ่าไปต่อนะฮะ ซี อาร์ ซี นะฮะ True ล่ะเป็นไง True อ๋อยังมีการ บีบตัวครับนะ พักตัวที่โซน แปด บาทนะฮะ ฮานา อ๋อ ไม่มีอะไรครับ ก็ในเท่านี้นะ วันนี้ก็เดี๋ยวดูตัวอื่นดิ เป็นยังไงบ้างที่ผม เฝ้าอาแบม เห็นแบมไหมครับ นี่แบมอะขึ้นมาชนเส้นสองร้อยวันแล้วก็ ไม่สนใจครับ ไม่ให้เป็นแนวต้านนะครับ ก็ยังคงไปต่อเรื่อยๆนะครับ แบมนะเอ้ยมีการสะสมที่ดีนะฮะ เบมอะเบม มีแบบต้องมีเบมครับ บูโดนเทลงมาฮะ หาเส้นสองร้อยวันครับ ภาวนายืนให้อยู่นะฮะ เอ่อตัวอะไรอีกที่น่าสนใจนะฮะ คิส นี่ครับ ไปต่อนะคิสนะฮะ เค ที ซี เป็นไง เค ที ซี อู้ เอ็ม ที ซี ล่ะ อืมเอ้ยมีการบีบตัวสร้างฐานนะฮะ พี อาร์ เก้า อ่าไปต่อครับ พี อาร์ เก้า นะฮะ อะไรอีก ซิส ไอ้ซิสไปต่อเช่นกันว่าแล้วว่าไปยังน่าจะว่าไปแล้วเนาะซิสเนี่ยห้าสองวิหายปะ ใช่ไหมซิสอ๋อใช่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  เอ่อแล้วก็มี หุ้นโรงพยาบาลนะ วิภาครับ นี่มาครับวิภามาแล้วฮะ เอ่อ ดับเบิลยู พี เอช ก็ว่าไปเลยเนาะ ก็ได้เท่านี้ฮะสำหรับคลิปนี้เนาะ เกี่ยวกับหุ้น ที่ ผม สแกนเจอนะฮะแล้วก็บางตัวที่ เป็นเก็บไว้เป็นข้อมูลในอดีตนะครับก็เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ